Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หมอนทองได้นำเอาแพ็กเกจในเครือข่ายของ truemove นะคะ มาฝากทุกคนเช่นเดิมนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาในเครือข่ายของ truemove ก็สามารถสมัครได้ภายใน เจ็ด วันนะคะ หรือว่าคนที่ใช้ซิมเก่าเบอร์เดิม ถ้าหากว่าคุณต้องการสมัครให้คุณกดรหัสนั้นๆนะคะ รหัสโปรนั้นๆ แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นข้อความมาบอกว่ากรุณาเติมเงินก่อนสมัครแพ็กเกจนี้ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ แล้วทุกๆแพ็กเกจเนี่ยราคาที่แจ้งจะเป็นราคารวมภาษีนะคะ ทุกแพ็กเกจมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ ระยะเวลาคือ หก เดือนนะคะ สามารถสมัครได้เลยนะคะ เรามาดูแพ็กเกจแรกกันเลยค่ะ สมัครนะคะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ Wi-Fi ของ truemove ฟรีนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สี่ เมกะบิตนะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรนี้ขายดีที่สุดเลยนะคะ รหัสที่ใช้สมัครก็คือดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดห้าเก้า สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะคะ รอ เอส เอ็ม เอส นะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่สอง เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ สิบ เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ สองร้อย บาทนี้รวมภาษีแล้วนะคะ อ่า ใครที่เป็นซิมเก่าก็ให้กดรหัสนี้ก่อน แล้วค่อยเติมเงินเข้าไป รอดูข้อความที่เข้ามา ถ้าเกิดว่ายอดเงินคุณหมด อันนี้คือสมัครได้นะคะ รหัสสมัครก็คือดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าแปดหกศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ แพ็กเกจที่สาม เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด Wi-Fi truemove ฟรีนะคะ ความเร็วเน็ต ยี่สิบ เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคาก็รวมภาษีแล้วนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลยนะคะ ใครที่ย้ายค่ายมาก็สมัครได้นะคะ รหัสที่ใช้สมัครคือดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน เก้าเจ็ดสามหก สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อมาแพ็กเกจที่สี่ แพ็กเกจนี้สำหรับคนที่ต้องการโทรฟรีนะคะ สามารถโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายเลยนะคะ นานครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าโทรเกินนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ ก็คือถ้าโทรก่อนจะถึง สิบ นาทีที่ สิบห้า วางสายก่อนแล้วค่อยโทรใหม่ก็ได้ หนึ่งวันคุณจะโทรกี่ครั้งก็ได้นะคะ ตัวนี้ราคาเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ รหัสดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สี่เก้าห้าสาม สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ทุกๆแพ็กเกจมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือนนะคะ สามารถสมัครกันได้เลยค่ะ ทั้งเบอร์เก่าและเบอร์ใหม่และย้ายค่ายมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ